สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งเราอยู่ใน map ของ Pool Room Level สามสิบเจ็ด ครับทุกคน ซึ่งในครั้งนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปสำรวจ Backroom คือเก่าครับ เออ ในครั้งนี้มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่ามันสิหลอนคือตะกี้บ่ผมคิดว่า Backroom จะแล้วก็ต้องมีความหลอนแท้แน่นอนครับทุกคน อ่า มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเฮาน่ะสิสามารถรอดออกจากเขาวงกต Backroom จักรวาล Backroom ไปได้บ่เนาะครับเนาะ หลายคลิปผมก็อธิบายแล้วว่า Backroom คือหยัง Liminal Space คือหยัง Dream Core คือหยัง Weird Core เพราะว่าภาพพวกเนี้ยมันเป็นแบบแปลกๆอยู่แล้วอะอ่า โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปลองสำรวจด่าน Pool Room Level สามสิบเจ็ดกันดีกว่าครับ ไปกันเลย โอ้โห เบิ่งจากสภาพทางยางครับทุกคน มีแค่หลอดไฟเอ่อหน่อยๆอ่ะ แล้วก็สถานีโคตรมืด เอาจริงผมเล่นยามนั้นนี่ขนลุกยามนั้นเลย ว้าว เอาละครับทุกคนตอนนี้เรารู้สึกว่าเข้ามาในสถานที่ที่เป็นน้ำสีเขียวๆนะ แล้วเราสิไปทางไหนต่อ เอ้ยเอ้ยผมเห็นแปลกๆนะครับทุกคนนะเฮ้ยทุกคนทางออก ฝั่งนี้ไปบ่ได้ครับทุกคน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหน้าต่างนะทุกคนนะ ไปทางไหน โอ้โห เพื่อนทำไมขายาวจังเลยอ่ะ ก็คนมันขายาวอ่ะเพื่อน เอาละนี่แหละครับทุกคน สถานที่สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Pool Room ซึ่งเป็น Backroom Level สามสิบเจ็ดครับ เอาโคตรกว้างเลยอ่ะทุกคน โคตรกว้าง โคตรวิว โคตรสยอง แล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะ ดำน้ำไปทีโอ้โห เอาแล้วเพื่อน มันดำลงไปได้ลึกขนาดไหน โอ้โหทุกคนสระว่ายน้ำโคตรลึก ชึบกระโดดขึ้นไปก่อน ชึบอีทุกคนทุกคนผมเห็นทางยางขึ้นแล้ว มันขึ้นบ่ได้อ่ะ ชิบหายละ จะขึ้นยังไงดีล่ะเนี่ย เอาแล้วทุกคนผมเห็นเราทีดีทางขึ้น บางที่มันโคตรแบบเนียนไปกับฉากพื้นหลังอ่ะทุกคนแทบสิมองบ่ออกเลย โอเค เข้าไปข้างในเขาวงกตกันดีกว่า ห้องนี้ก็จะเป็นโซ่ที่เราสามารถไปฝั่งนี้ได้ โอ้โหเพื่อน ตัวเล็กจังอ่ะบางหันก็ขายาวอันนี้ตัวน้อยอีบ้าอีกแล้วฮะทุกคนนะ เออ เบิ่งขนาดเขาตัวน้อยเขาแบบแทบสิไหวเขาอ่ะ เบิ่งเขาเนี่ยย่างได้เลยทุกคน โอเค เฮ้ยทุกคนฉากนี้คุ้นๆน่ะ เหมือนที่เขาเล่น Nextbot เลยอ่ะ เกมมัน Nextbot ที่ว่าแล่นหนีผีอ่ะ เอาละกระโดดขึ้นมาก่อนเลยครับ จากนั้นเราจะไปทางไหนต่อ ไปฝั่งนี้บ่แม่นบ่ เอเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคือเป็นสีคือเป็นสีส้มโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ้าว อ้าว ชิบหาย ชิบหาย เกิดอะไรขึ้น มันเป็นสีส้มทำไมเป็นสีส้ม อือหือ กระโดดขึ้นไปก่อน เขาจะไปทางไหนบาที่นี่ เป็นสีส้มครับทุกคน สวยละ สวยละ ฟันขนาดนี้ก็ไปบ่ได้ เข้าไปว่าคันเป็นสีส้มหมดเลยครับ แต่ว่าทางออกมันน่าจะอยู่จุดนี้หรือเปล่าอ่ะ บ่น่าแม่นครับทุกคนทางออกบ่ได้อยู่นี่เลย หรือว่าทางออกสิอยู่หม้องฝั่งพี่ เดี๋ยวผมสิลองพาทุกคนกลับไปฝั่งเก่า อันนี้ก็ไปบ่ได้แฮะ เป็นหน้าต่าง สงสัยคงสิได้กลับไปทางเก่า โอ้ยเด้ทุกคนทุกคนนี่ทางไป โอเค รู้เรื่อง
โอเค รู้เรื่อง ว้ายพี่พิงลีชม
อ่า ไปต่อเลยทุกคนไปต่อเลย ผมคิดว่าเลเวล อดีตมันคงบ่สิ้นสุดเพียงเท่านี้เอาละสีส้มหายไปแล้วครับทุกคน สิ่งที่เราเห็นข้างหน้านี้ครับ เป็นเสาหินของเอ่อสระว่ายน้ำครับทุกคน แล้วก็มีสระว่ายน้ำเป็นแอ่งๆขนาดน้อยๆนะครับเนาะ แล้วก็มีหน้าต่าง หน้าต่างหลายคนคิดว่ามันสิเข้าไปได้นะ แต่ว่าเข้าไปบ่ได้ครับทุกคน เป็นทางที่ถูกปิดตาย โอ้ เอาจริงๆเล่นไปเล่นมาก็หลอน โอ้โหอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยชิบหาย บั๊กอ้าว ทุกคน บั๊กแน่นอนนี่เนี่ย ขึ้นบ่ได้อ่ะ ทุกคนบั๊ก เดี๋ยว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  เรียบร้อยครับผม แล้วประเด็นก็คือได้เริ่มต้นตั้งแต่ ต้นเกมมาเลยครับทุกคน โห อะไรวะเนี่ย อืม ต้องบอกเลยว่าคันเกิดบั๊กแม้แต่นิดเดียวนี่คือได้เริ่มต้นใหม่หมดเลย เพราะว่า เอ่อ เกมเนี่ย แมปเนี่ยมันคือบ่มีจุดเซฟไงคิดว่า เอาละมาต่อกันอีกเดิม เพิ่มเติมคือเรารู้จักทางแล้วนะฮะทุกคนนะ เอาละตรงหน้าต่อไปเลยครับทุกคน ตอนนี้หมู่เฮากำลังทำการหาทางออกอยู่ครับทุกคน ฉันว่ามันอยู่ด้านบนนะ เฮ้ย ฉันกำลังขึ้นไปอยู่พอดีเลย แต่ทางมันโคตรจะซับซ้อนวุ่นวาย อืม เน็ตเราช้าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเพื่อนมันติดติดขัดขัด ว่าวันนั้นแหละขาดคำ
A few moments later.
จุดนี่ล่ะคือจุดที่สี่ต้องระวังในเรื่องของการบั๊กมากๆเลยครับทุกคน <laughs> อย่าหาทำนะ อย่าบั๊กนะ ถ้าตกลงไปนะ เออ เอาล่ะเราต้องคอยเบิ่งความบั๊กพร้อม บ่เพียงแค่ความบั๊กเน็ตก็สำคัญทุกคน <laughs> หลุดดีดี เออ นะจ๊ะ เอาล่ะกำลังขึ้นไต่ไปบนข้างบนนี้นะฮะทุกคน อันนี้เป็นบันไดวงเวียนครับ อ่า ไม่แค่วงเวียนนะ เราขึ้นไปนี่แล้วก็วิงเวียน เออ ขึ้นไปแล้วนะทุกคน ข้างบนรู้สึกว่าจะเป็นทางออกแหละว่าเป็นทางออกแหละทุกคน แต่ว่าก็ออกบ่ได้ โอ้ my god โคตรกว้างทุกคน เชี่ยคันสร้างสถานที่แบบนี้ได้อีหลีนะ ผมบอกเลยว่าเป็นอย่างที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย เอาล่ะเข้ามาโซนนี้ครับ ข้างนอกรู้สึกว่าจะเป็นความว่างเปล่าครับทุกคน เอาละและแล้วพอเขามาสู่บริเวณนี้ครับ เขาลงตรงน้ำไปก่อนเลย น้ำก็บ่ค่อยสิลึกปานใด แต่ว่าทางออกแท้จริงมันอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเพื่อน ไม่ใช่นะฮะ รู้สึกว่าทางออกมันสิอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนเห็นแล้ว เห็นแล้ว ฮันเดแม่นบ่แม่นบ่ สงสัยสิให้เราขึ้นไปฝั่งนี้แท้ ชึบ ชึบ ขึ้นไป เออ เลือด ขึ้นไปยังไงอะ ตรงนี้ขึ้นบ่ได้ทุกคน อ่า เดี๋ยวนะ ฝั่งพุ้นมันอาจจะมีบันไดนะทุกคนนะ ลอง ลองไปเบิ่งก่อน เพราะว่าผมเห็นประตูฝั่งข้างเทิงอะ เอ้ย ทุกคนบ่มีบันไดขึ้นอีหลีอะ อ๋อ อันนี้ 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 ทุกคน ทุกคน เป็นทาง เป็นทาง เป็นทางที่เราเคยมาบ่ เริ่มงงแล้วนะเนี่ยนะ นี่ไง ใช่ไหม ขึ้นไม่ได้ทุกคน อ้าว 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 โอ้ย ตาดีเด้อ หวัดดีเด้อ อึ๊บ กว่าจะออกมาได้นะ ทุลักทุเลมากเลยทุกคน อันนี้มันทางออก อันนี้ก็ทางเก่าที่เราเคยมา แล้วทางใดที่เราพอสิไปได้ครับทุกคน นี่นี่นี่ผม ผมลังเลหม้องนี้อะ แต่ว่ามันขึ้นไปบ่ได้ เอ๊ ทางไหนดีเนี่ย ทางนี้ก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวสิพาทุกคนกลับไปทางเก่า มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าทางนั่นมันสิไปได้จั่งใด แต่ว่ามันทางนี้มันก็หา เราหาครบเบิดแล้วเดะ หั้นน่ะ มันก็คงสิมีทางเดียวที่สิต้องตรงต่อไปก็คือทางฝั่งนี้ แต่ประเด็นก็คือทางออกมันอยู่บริเวณใด เพราะว่าเราหาครบแล้ว เบิ่งหมู่เรากำลังทำการควักไขว่ควักหาครับทุกคน อื้อหือ ฉันหาไม่เจอเลยเพื่อน มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ เห็นเพื่อนแอบอยู่ฝั่งนู้น ต้องมุดลงไปแล้วบ่ อันนี้ก็บ่น่าแม่นครับทุกคน หรือว่าทางออกจะอยู่ฝั่งนี้คะ ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย สงสัยฝั่งนี้บ่แม่นทางออกอย่างแท้จริงครับทุกคน น่าจะเป็นทางตันมากกว่าคิดว่า โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนกลับไปทางเก่าครับ ปัญหาพ้อทางที่มันเป็นแบบ เออ ทางออกอย่างแท้จริงฝั่งทางด้านนี้นะครับเนาะ นี่ขึ้นมาบนนี้แล้วนะฮะ อย่าว่าเราต้องลงไปหม้องเก่าเด้อ อ่ะลงก็ลง เออ เพราะว่าทางที่เราไปนี่มันบ่มีทางออกเลย หลังจากลงมาเราเฮ็ดจั่งใดต่อ มันก็บ่มีทางที่สิไปครับทุกคน โอ้โห ต้องบอกเลยว่าทางนี้เป็นทางที่ไม่ถูกต้องนะฮะ ทางอื่นก็บ่สามารถไปได้แล้ว สงสัยคลิปนี้คงสิได้ส่ำนี้ล่ะคิดว่าเออแต่ว่าเราก็เล่นได้หลายสถานที่แล้วเดะสถานที่ที่เราเริ่มเล่นมาเนี่ยมันเป็นมืดๆเนาะเราก็เล่นเรื่อยๆมาแต่ว่าเอาจริงๆมันก็มีทางที่สิหาทางออกได้อยู่นิดนึงแต่ว่าพอมาถึงจุดเนี่ยก็คือเราหาทางออกบ่พ้อไงเดี๋ยวสิลองหาอีกเทื่อนึงครับ มาเบิ่งกันเลยฝั่งนั้นก็บ่น่าจะเป็นทางออกเพราะว่าเราไปมาเรียบร้อยแล้ว หรือที่เป็นประตูฝั่งนี้วะหรือเปล่าบ่แม่นครับทุกคนบ่แม่น เอ้ยอย่าว่าจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้นะเนี่ย อืม ทางนั้นก็ไม่ใช่ทางออกแฮะ โอเคผมว่าน่าจะตัน แต่ว่าผมเห็นอย่างแปลกๆฝั่งทางด้านนี้ครับทุกคน ใช่ไหมอ่ะ อึ๊บกระโดดขึ้นไปดูกระโดดไม่ได้แฮะ โอ้โห ต้องจบเพียงเท่านี้ทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณส่ำนี้ครับทุกคนสำหรับการผจญภัยใน Backroom Level ผู้ในด่านเลเวลที่สามสิบเจ็ดครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะเพราะว่า Backroom เนี่ยมันจะเกี่ยวกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่บ่มีที่สิ้นสุดครับ สามารถเล่นได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าบางที่อาจจะเกิดการบั๊กนิดนึงนะครับเนาะก็ต้องค่อยๆเล่นต้องค่อยๆระวังในเรื่องนี้มากๆเลย ตรงซอกตรงมุมนี่บ่จำเป็นอีหลีก็อย่าหาเข้าไปกันดีกว่าครับ โอเคคันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบายถ้าคลิปนี้ผิดพลาดจังใดก็ต้องขออภัยนำนะครับเนาะเออเพราะว่ามันมันหาทางออกบ่ได้อะทุกคนอีหลีบอกจริงๆเลยคันมีทางออกผมบอกเลยไปต่อแท้โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย